เจ้าอินทรีนะครับ ทรงหล่อครับทุกคน
เจิกเจิกลิ้นมือ
หล่อมากครับตัวนี้ครับ หางสวยครับ หงอน หมอบขวาครับ เดือยยาวเลยนะครับตัวนี้ ไก่ประมาณเกือบขวบครับ ขันดีครับขันจัดเลยครับทุกคน นี่ครับกำลังจะพาไปหาเฉลยครับ สำหรับเจ้าอินทรีครับผม นี่ครับทุกคนพาทุกคนมาดูอีกตัวครับ เจ้าพญายมครับ มีเฉลยแล้วครับสำหรับตัวนี้ครับ พญายม หาไหนลูก พญายม หาหน่อย ลองย้ายมาดูครับทุกคน ตัวกลางนี่เจ้าบุญห่อครับทุกคนไก่หนุ่มอยู่เลยนะครับ เดือยมีเม็ดข้าวโพดนะครับ โน่น เจ้าอินทรีนี่ขันดีครับ เอาแล้ว พญายม น่าจะเขินกล้องครับ <laughs> นี่ครับทุกคน เสียง แทกหูครับตัวนี้ กับเสียงเจ้าพญายม ตัวกลางให้เจ้าบุญห่อนะครับ ยังไม่ค่อยขันเท่าไหร่ครับเดือยเล็ก เอาแล้วครับเครื่องติดแล้วครับ เจ้าพญายม